เจ้าเห็นเมฆก้อนใหญ่ที่ลอยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า คุกวิเศษก็คือเมฆก้อนนั้นแหละ แต่นอกจากนางปีศาจแล้วไม่มีใครรู้วิธีเข้าไปในนั้นเลยอะ ที่คุกนั่นไม่มีทั้งประตูและหน้าต่างอีกด้วย
ท่านแม่และพี่ชายจำปาของข้าโดนกักขังอยู่ในคุกวิเศษนั้น ถึงข้าจะรู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ข้าช่วยพวกเขาออกมาไม่ได้เลย ทำไมข้าถึงได้ไร้ประโยชน์ถึงเพียงนี้นะทำไมกทัศนบดี ทำยังไงดีล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะพารุณ เราต้องช่วยพวกเขาได้แน่นอน
ก็มีอยู่วิธีหนึ่งนะ
วิธีอะไรเหรอ บอกข้าหน่อยเถอะ
แต่ว่ามันจะยากสักหน่อยหนึ่งนะ
ไม่ว่าจะยากสักแค่ไหนข้าจะยอมทำเพื่อแม่และพี่ชายของข้า บอกมาเถอะนะ
มองมาที่ข้าให้ดีๆนะ พระเจ้าเห็นใยแมงมุมที่ล้อมรอบตัวข้านี่อยู่หรือเปล่า
ใยแมงมุมจะช่วยอะไรเราได้อย่างนั้นเหรอท่าน ข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลยเนี่ย
เจ้าจะต้องปีนใยแมงมุมวิเศษนี่เพื่อเข้าไปในคุกนั่นยังไงล่ะ
แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงเหรอท่าน ใยแมงมุมบางๆนั่นจะรับน้ำหนักไหวอย่างนั้นเหรอ
ใยแมงมุมมันดูบอบบางเกินไป เราจะปีนขึ้นไปได้เหรอ
ใยแมงมุมจงแข็งแรงขึ้นณบัดน
ใยแมงมุมจงแข็งแรงขึ้นณบัดนี้
ี้ ทีนี้ก็วางใจได้แล้ว จับมันเอาไว้ให้มั่นแล้วก็ปีนขึ้นไปให้ถึงเมฆนะ
เร็วเข้ารีบไต่เชือกขึ้นไปที่คุกซีพารูน
ข้าเองก็จะ ไปกับฮารูนด้วย
ดีล่ะพวกเจ้าทั้งคู่เลย แต่ระวังให้ดีนะเมื่อเข้าไปได้แล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตามห้ามทิ้งเชือกเอาไว้ข้างนอกเด็ดขาดถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เราจะให้สัญญาณโดยการดึงเชือกนี้3 ครั้ง พวกเจ้าจะได้รู้ตัวยังไงล่ะ
พวกเราจะทำตามนั้น
ขอตัวก่อนล่ะ
อะไรกัน เจ้า มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่เหมือนนกยุงธรรมดานะ ข้าจำได้ว่าตอนที่ข้าเห็น ขนของเจ้า เจ้าเป็นใคร ตัวจริงของเจ้าคือใคร เจ้าต้องการอะไร เจ้าพยายามจะพูดอะไรกันแน่ ข้าไม่เข้าใจเลย ต้องมีใครเสกให้เจ้ากลายเป็นนกยุงแน่ๆเลยใช่ไหม อย่าห่วงไปเลยเพราะข้ามีเวทมนต์วิเศษ ข้านี่แหละจะเสกให้เจ้ากลับคืนร่างเดิมเอง เจ้าจะได้พูดรู้เรื่อง ขอถอนคำสาปสิ และจงกลับคืนสู่ร่างเดิม
ระวังพารุณ ระวังนะ ไม่ต้องรีบหรอก ค่อยๆไปนะค่อยๆไป ระวังนะ
นั่นอะไรกันนะ ดาวทั้งหลายดูตรงนั้นสิพวกเขากำลังทำอะไรกัน ดูเหมือนสองคนนั้นจะพยายามใช้เชือกปีนขึ้นมาบนฟ้านะ
ใช่แล้วท่านพูดถูกท่านพูดถูก แต่ว่าพวกเขาจะขึ้นมาบนฟ้าทำไมล่ะ
ระวังพารุณ ระวังนะ จับเอาไว้แน่นๆนะ พารุณ พวกเราต้องรีบไปกันแล้วล่ะนะไม่อย่างนั้นไอ้เชือกเนี้ย จะต้องขาดออกจากกันแน่เลยมันใกล้จะขาดแล้วด้วยรีบไปเถอะ ไป
ท่านเสนาบดี ข้าจะอดทนเอาไว้
รีบๆไปเถอะระวังนะ
ขอถอนคำสาปสิ และจงกลับคืนสู่ร่างเดิม อะไรกัน เจ้าเป็นใครเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ท่านพี่ข้าราตรีเองน้องสาวของท่านไงล่ะ <laughs> โอ๊ย
บังอาจนัก อย่ามาแตะข้า อวดฉลาดนักนะ ใครๆก็พยายามทำตัวเป็นราตรีกันหมด เพื่อหวังจะมาหลอกลวงข้า
เชื่อข้าเถอะท่านพี่ข้านี่แหละราตรี ข้าเป็นน้องสาวของท่านไงล่ะ
อย่ามาโกหกนะ ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก ต้องมีหลักฐานอะไร พิสูจน์ว่าเป็นราตรีใช่ไหมล่ะ บอกมาสิ บอกมา
ท่านเสนาบดี พวกนางฟ้าน่ะ จับปลายเชือกอีกด้านเอาไว้ตลอดเลยนะถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นพวกเขาจะต้องเตือนเราแน่ ไปเถอะ เราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ต้องห่วงนะพารุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามข้าจะไม่ทิ้งเชือกเอาไว้แน่นอนน่ะ ไปเถอะ ฮะ พารุณ
หลักฐาน ข้าจะบอกท่านทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เกิดขึ้น ท่านจะได้เชื่อข้าสักทีว่าที่ข้าพูดเป็นความจริงเนอะ ตอนที่ข้ากำลังเดินทางเข้ามาในสุริยนาคามีปีศาจตนหนึ่งเข้ามาขวางทางข้าไว้
<laughs> เออ
มันมากับปีศาจผู้หญิงอีกตน ข้ายังสงสัยจนถึงตอนนี้เลยว่าพวกมันเป็นปีศาจจริงหรือเปล่าอ่ะ พวกมันใช้มนต์วิเศษแล้วก็เสกข้าให้กลายเป็นนกยูงตัวนั้นข้าก็เลยเป็นแบบนี้ พวกเจ้าตายแน่ อ๋อ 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 เฮ้ยเฮ้ย
จงกลายเป็นนกยูง
หลังจากนั้นปีศาจผู้หญิงก็สวมรอยเป็นข้า ส่วนผู้ชายก็กลายเป็นเสือ
พารุณ อย่าปล่อยมือข้านะพารุณอย่าปล่อยมือข้า จับเอาไว้ให้แน่นๆนะอดทนเอาไว้ ปีนขึ้นมาเร็ว ปีนขึ้นมา
ท่านช่วยชีวิตข้าไว้อีกแล้วท่านเสนาบดี ข้าติดหนี้บุญคุณท่านมากมาย ข้า
นี่บุญคุณอะไรกันพารุณ อย่าพูดอะไรแบบนั้นอีกนะ อย่าพูดอีก ไปเถอะ ยังมีอีกหลายสิ่งให้เราต้องสาสาง
ไปกัน
เสือเหรอ
ใช่ท่านพี่เสือ
ข้าจะแน่ใจได้ยังไงว่าเจ้าไม่ได้โกหกอยู่ ไม่ใช่ว่าเจ้ากำลังเล่นลิ้นอยู่หรอกนะ
เชื่อข้าเถอะท่านพี่ข้าพูดความจริงนะ
ไหนล่ะหลักฐาน เอาหลักฐานมาสิหลักฐาน ข้าเคยโดนหลอกมาแล้วครั้งหนึ่งข้าจะไม่ไว้ใจใครอีก
แล้วข้าจะเอาหลักฐานมาจากไหนถ้าไม่มี ผู้หญิงคนนั้นเอาเครื่องประดับของข้าไปจนหมด มีเพียงแหวนวงนี้ที่ถอดไม่ออก ดูสิท่านพี่แหวนวงนี้ท่านพ่อเป็นคนให้ข้าไว้มีเพียงครอบครัวเราที่มี ดูสิ นี่ไงล่ะ
จริงด้วย มีสัญลักษณ์ของตระกูลปีศาจสลักอยู่ นี่หมายความว่า
แล้วผู้หญิงคนนั้นเอาแต่พูดว่าจะต้องช่วย ท่านแม่และพี่ชายที่โดนขังอยู่
พวกเราจะต้องหาตัวท่านแม่และพี่ชายจำปาให้เจอ ก่อนที่นางปีศาจและคนอื่นจะตื่นขึ้นมากันหมดเลยเนี่ย
พูดถึงมหาราณีปัทมาวตี หรือว่าท่านพี่จับตัวปัทมาวตีไปเหรอ
ใครจะพูดถึงมหาราณีปัทมาวตี ยกเว้น เพียงคนคนนั้น หรือว่าคนที่ปลอมตัวเป็นราตรี คือพารูน และราเขาก็กลายเป็นเสืออย่างนั้นเหรอ หมายความว่า นางยังมีชีวิตอยู่สินะ
พารุณ ดูสิ เชือกผูกมัดไว้กับหินก้อนนั้นน่ะ แสดงว่านี่คือคุกวิเศษที่แม่และพี่ชายของเจ้าอยู่
แต่ถ้าเสนาบดี เราจะเข้าไปได้ยังไงกันล่ะ
ข้าเองก็สงสัยเหมือนกันน่ะหรือว่าจะให้ข้าไปดูรอบๆก่อน ต้องมีทางเข้าไปได้แน่นอนน่ะ
ไม่ท่านเสนาบดี ข้าจะไปตรวจดูรอบๆด้วยตัวของข้าเอง
ระวังด้วยล่ะพารุณ เป็นไงบ้างเจออะไรไหม
ไม่ท่านเสนาบดี ไม่เจออะไรเลย
เฮ้ยแล้วจะทำไงดีอะ
พวกนางฟ้าบอกเราว่า คุกวิเศษนี้ไม่มีทั้งประตูแล้วก็หน้าต่าง
ลองดูให้ดีสิ คุกนี้ดูเหมือนหินก้อนหนึ่งเลยนะ
ทำยังไงกันดีล่ะท่านเสนาบดี
ฮะไม่ต้องกังวลไป ถ้าเชือกเนี่ยเข้าไปในถ้ำนั้นได้ แสดงว่าถ้ำนั้นมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลย
ท่านเสนาบดีทำไมไม่ลองดึงเชือกนี้ดูล่ะไม่แน่อาจจะมีประตูลับอยู่นะ
เจ้าพูดถูกแล้วพารุณมาลองดูกันเถอะนะ อาจจะมีทางเข้าไปก็ได้
ไม่ท่านเสนาบดี มันไม่ได้ผลเลย ท่านเสนาบดีลองใช้มีดวิเศษที่ท่านปุโรหิตให้มาเถอะมันตัดได้ทุกอย่างเลยนี่นะ อยู่นี่ไง